สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน นี่ค่ะ วันนี้นะคะข้าพเจ้าจะมารีวิวนะคะ แล้วก็ทานตัวนี้ค่ะ บะหมี่นี่นะคะ เป็นบะหมี่สำเร็จรูปนะคะ ในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ ในช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เพิ่ง รัสเซียนะคะ มีประกาศสงครามนะคะ นี่ค่ะ เราอยู่ในยุคประหยัดนะคะ อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีบะหมี่หลายประเภทนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะข้าพเจ้าเลือกทานนะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้วยความที่อากาศหนาวๆเย็นๆใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้เขาบอกว่าเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นแพ็กเกจจิ้งอย่างนี้นะคะ ยังโชคดีเขามีเป็นรูปเป็นอะไรให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับ คนที่อยากแบบอากาศเย็นๆใช่ไหมคะ อยากจะกินอะไรแบบแซ่บๆนิดนึงรสจัดๆ แต่จะไม่เหมาะอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ว่า ทานรสเผ็ดเลยนะคะ เพราะอย่างโดยส่วนตัวเนี่ยข้าพเจ้าเป็นคนทานจืดถึงจืดมากนะคะ แต่พอเนี่ยค่ะวันช่วงนี้นะคะเป็นอากาศหนาวใช่ไหมคะ ก็อยากจะทานอะไรที่มัน เผ็ดๆร้อนๆขึ้นมาหน่อย ก็เหมาะสำหรับคนที่ limit เนี่ย ทานจืดๆ ตัวนี้จะว่าเผ็ดขึ้นมาเหมือนกับเผ็ดร้อนจากเครื่องเทศนะคะ แต่ก็ไม่ได้ รุนแรงอะไรมากนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเนี้ย เขาไม่ได้เผ็ด เหมาะกับคนไม่ได้ทานเผ็ดมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนทานเผ็ดมากๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องหาพริกป่นหรืออะไรใส่เพิ่มเข้าไปเองนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นบะหมี่สำเร็จรูปนะคะชื่อว่า ยากิโซบะนะคะ ก็เป็นเกลือนะคะ แล้วก็เป็นบะหมี่โซบะนะคะ แล้วก็บอกว่าเป็นรส โหระพาผสมกับเครื่องเทศนะคะ แล้วก็นี่ค่ะปริมาณใหญ่บึ้มนะคะ100นะคะ ใหญ่นะคะ แล้วก็130 กรัมนะคะ ซึ่ง แน่นอนค่ะ แคลอรี่เขาก็สูงนะคะนี่ ตัวนี้นะคะ นี่ ก็ ประมาณ 734 แคลอรี่นะคะ นะคะ นี่นะคะ แพ็กเกจจิ้งก็จะประมาณแบบนี้ นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะแพ็กเกจจิ้งจะประมาณอย่างนี้ นะคะ เป็นของ ยี่ห้อแบรนด์เนมนี้นะคะ มารุจัง นะคะ ของมารุจังแบรนด์เนมตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ว่าแล้วอ้อตัวนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเราก็กดน้ำร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ 3 นาทีนะคะ นะคะ โอเค ว่าแล้วเดี๋ยวเราแกะแล้วก็ไปใส่น้ำร้อนเลยนะคะ ค่ะ นี่เหรอ นี่เหรอ นี่ค่ะ นี่ค่ะในยุคประหยัดนะคะ เอาความสะดวกเข้าว่าด้วยนะคะ <laughs> นี่ โอเคนะคะยุคประหยัดก็ทานบะหมี่สำเร็จรูปวนไป แต่อย่าทานมากนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่แนะนำนะคะ อาจจะไม่ดีกับสุขภาพนะคะ เพื่อนๆจะต้องทาน อาหารสดอะไรวนไปด้วยนะคะ อันนี้แค่ มารีวิวนะคะ แล้วก็บอกรสชาติเนี่ยนะคะ นะ ของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีบะหมี่นะคะสำเร็จรูปสำหรับสำเร็จรูปได้เลยว่าเหมือนกับของไทยนะคะ คือแบบถ้าเป็น ใส่น้ำร้อนได้เลยกับที่เราต้องไปต้มเนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นแบบแยกประเภทนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะที่เห็นเพื่อนๆเห็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ อันดับแรกนะคะ เราต้องเปิด เนี่ยนะคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะคะ เปิดตัวอันแรกก็คือเปิด A ตัวนี้นะคะ เปิดตัวนี้ A นะคะ อันดับ2เขาก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไป แล้วก็ใส่น้ำร้อนนะคะ เสร็จแล้วอันดับ3จากนั้นนะคะ เราก็มาเปิดตรงนี้ แล้วเขาก็จะเป็นรูๆเทเอาน้ำออกนะคะ นี่อันนี้นะคะ เทเอาน้ำออก อันดับ5 แล้วก็ใส่เครื่องปรุงอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นน้ำมันนะคะ แล้วก็มาคลุกคลุกคลุกนะคะ ไปสไปซ์อันนี้ก็ใส่พริก ใส่ซอสอันดับ5ก็คือใส่ซอสกับใส่พริกนะคะ คายากุนะคะ โอเค โอเค 3 นาทีนะคะ เขาก็จะแนะนำนะคะ นี่ค่ะ ใส่3นาที เทน้ำร้อนออก ห้ามใส่ในไมโครเวฟ ต้มได้ อะไรประมาณนี้นะคะว่าแล้ว ขออนุญาตนะคะ กล้องแป๊บหนึ่ง นี่ ยากิโซบะ เปิด A นะคะ เปิดเลยค่ะ นี่ นี่ จึ๊บ เปิดจึ๊บ เปิดใช่ไหมคะ สิ่งที่มาให้มานะคะ นี่ค่ะ นี้ ซอสนะคะ ซอส แล้วก็พวกผงผักแห้ง นะคะ แล้วก็เพิ่มรส ปรุงรสนะคะ สไปซ์ ก็เผ็ดๆนะคะ แต่ต้องบอกว่ารสชาติเขาจะไม่ได้เผ็ดมากสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดมากๆนะคะ แต่ถ้าคนทานจืดๆอย่างข้าพเจ้าเนี่ยนะคะ แล้วอยากจะมีรสชาติขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะคะ หรือว่าก็จะบอกว่าเหมาะค่ะ เหมาะกับข้าพเจ้า นะคะ เนี่ยค่ะ สีสันเขาก็จะแบบเนี่ยขึ้นมาหน่อยนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ ว่าแล้ว นะคะ ใส่เนี่ยค่ะ ไฮยากุ โอเค อันนี้ไฮยากุ นะคะ ผักแห้งนี่ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไป ปึ๊บ แล้วเราก็ไปกดน้ำร้อนใส่นะคะ โอเคไปใส่น้ำร้อนกันค่ะ ค่ะในขณะที่เราคอยนะคะ3นาทีนะคะนี่นะคะเราก็ปิดนะคะตรงนี้ไว้นะคะนี่นะคะ ปิดตรง A ไว้นะคะคอย3นาทีระหว่างนั้นนะคะข้าพเจ้านะคะด้วยความที่ว่า ตรงนี้นะคะเราก็อยากได้โปรตีนใช่ไหมคะนี่ค่ะสำเร็จรูปข้าพเจ้าก็ไปเอานี่ค่ะนี่ นะคะไลโตะนะคะทูน่านะคะ นะคะใส่ปลาทูน่าเข้าไปหน่อยนะคะปลาทูน่ากระป๋องนะคะ นะคะ นี่ เพื่อนๆนะคะถ้าเกิดว่ามี เนื้อสัตว์หรือผักอะไรตามชอบก็ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะแต่ว่ารสชาติเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนนะคะค่ะแต่ข้าพเจ้าเนี่ยก็อยากจะได้แบบมีเนื้อโปรตีนหน่อยนะคะก็เลยเอาทูน่ากระป๋องนะคะมาใส่เพิ่มส่วนผักเนี่ยเมื่อกี้นะคะแอบแวบไปนี่ค่ะไปหั่นนะคะมะเขือเทศมาเดี๋ยวมาทาน นะคะจะได้มีผักสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราแกะทูน่ากระป๋องคอยเลยค่ะ นะคะเพื่อนๆก็ใส่ อยากจะปรุงรสอยากจะทานเนื้อสัตว์ทานผักอะไรเพิ่มนะคะ ใส่เพิ่มตามชอบเลยนะคะเราก็ต้อง ถึงจะทานเป็นสำเร็จรูปก็ขอมีเป็นคุณค่าทางอาหารนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เป็น <coughs> ทูน่าในน้ำมันนะคะ ซึ่งจริงๆทูน่ากระป๋องนี่นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถนำมาทำอะไรได้หลายอย่างนะคะถ้าไรนี่ก็คือแบบเหมาะสำหรับคนที่จะลดความอ้วนนะคะปรุงใส่น้ำสลัดทำอะไรก็ได้นะคะนี่นะคะ ครบ3นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ นี่นะคะ มาเปิดนี่ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ นี่คิริกุจินะคะเปิดตรงนี้นี่เขาจะเป็นรูอย่างนี้นะคะนี่แกะมาได้เลยเดี๋ยวเราไปเทน้ำออกนะคะจากรูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะแอบแวบเปิดตรงนี้ให้เพื่อนๆนะคะเวลาผักแห้งนะคะเขาใส่เข้าไปแล้วเขาก็จะพองๆแค่นี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเทน้ำออกนะคะ เวลาจับนะคะจับเพื่อนๆต้องจับตรงนี้ปิดระวังให้ด้วยนะคะจับ2มือนะคะแล้วก็เอาเฉพาะน้ำออกนะคะบะหมี่ยังเก็บกับผักแห้งเก็บไว้อยู่นะคะอย่าเทออกทั้งหมดนะคะ ค่ะ หลังจากเทน้ำออกนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จนแห้งประมาณหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะ นี่ค่ะ เปิดฝาเลย แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ ใส่ซอสกับนี่ค่ะ ไอตัวนะคะ เครื่องเทศเขานะคะ พริกเนี่ยนะคะ นี่ใส่ซอสเข้าไปก่อนนะคะ จึ๊บ น้ำมัน น้ำมันนะคะ จึ๊บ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 นะคะ ซอสเขาก็จะเป็นน้ำมัน น้ำมันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็ นี่ค่ะ กลิ่นออกมาเลยค่ะ กลิ่นน้ำมัน กลิ่นซอส ตัวนี้ก็คือเป็นเบซิลก็คือใบโหระพานะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอทิชชู่เช็ดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะน้ำมันเมื่อกี้เลอะมือค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนี่ เขาจะเป็นใบเบซิลตัวนี้นะคะ ใบโหระพาแห้งนะคะ นี่อ่ะ แล้วเราก็ใส่นี่ค่ะ เครื่องเทศเขานะคะ เทศนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ผงเครื่องเทศผงเครื่องเทศเนี่ยนะคะ กลิ่นโหระพาออกมาเลยค่ะ กลิ่นโหระพามาอันดับแรกเลยค่ะ กลิ่นโหระพาแรงมาก หอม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  จากนั้นค่ะ คลุกค่ะ คลุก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  ปรุงรส ให้แซ่บหนอ ใส่ซอสเครื่องเทศลงไป อ้ออย่าลืมใส่ นี่ โปรตีน เพิ่มคุณค่า <laughs> ลองก็ไม่เก่ง เพื่อนๆรีบอุดหู เอามืออุดหูเลยนะคะ <laughs> ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะปรุงนะคะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะชิมสักนิดหนึ่งก่อน หอม หอมกลิ่นไอ้นี่ค่ะ โหระพาแห้ง หอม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  กลิ่นหอมใบเบซิล แต่เขาทำเป็นแห้ง นี่คลุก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 เดี๋ยวขอชิมกันนะคะ ชิมสักนิดหนึ่ง ก่อนที่จะใส่ นี่นะคะ ก่อนที่จะใส่เนื้อสัตว์ เนี่ย อร่อย หิวแล้วนะ จากนั้น ข้าพเจ้าก็ใส่นะคะ โปรตีนตามชอบ ปรุงรส คลุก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  ยุคนี้นะคะ ยุคประหยัด แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะมีคุณค่าทางอาหารสักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ อะไรเราก็ต้อง เราก็ยุคโควิดใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีอะไรซื้อติดบ้านไว้สักนิดนึงนะคะ ของแห้งของอะไร เวลาเกิดมีอะไรเหตุฉุกเฉินหรืออะไรจำเป็นนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะได้นะคะ มื้อนี้นะคะ มื้อนะคะ หิวข้าวเร่งด่วนนะคะ ก็มื้อนี้ข้าพเจ้าก็จะทานนี่ค่ะ มะเขือเทศสดๆ กับนี่ค่ะ บะหมี่แห้งสำเร็จรูปรสกระเพรา แต่เอ๊ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนสิ ปรุงใส่ตัวนี้เข้าไปรสชาติมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า ขออนุญาตชิมนะคะ จะบอกว่า รสชาติ <laughs> กะเพรามันก็ลดลงไปนะคะ เพราะว่ารสกลิ่นไอปลาทูน่ากระป๋องนะคะ มันก็มาตีกันนะคะ <laughs> แต่ก็โอเคนะคะ ถือว่ามันไม่ต่างอะไรกันมาก โอเคเลย นี่ มื้อนี้ก็ได้แล้ว แล้ว อือหือ หิวอะ ดูออก <laughs> จะบอกเพื่อนๆว่าแค่ชิมนะคะ แต่หิวค่ะ หิว อร่อย ไม่ลืมคุณค่าทางสารอาหารค่ะ มะเขือเทศค่ะ มีผักอะไรก็หม่ำก่อน เพื่อนๆอย่าลืมทานผักด้วยนะคะ ผักสดนะคะ ชอบอะไรก็ปรุงรสเพิ่มลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ มื้อนี้ก็มารีวิวนะคะ ตัวนี้ค่ะ อาหารสำเร็จรูปในช่วงเร่งด่วนนะคะ ก็ตัวนี้เป็นบะหมี่สำเร็จรูปนะคะ ตัวนี้กับใส่เครื่องปรุงอะไรที่ข้าพเจ้าชอบเดือดลงไปค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอตัวทานอาหารก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอเพื่อนๆมีความสุขทุกๆท่านค่ะ ตัวนี้ก็จะรสชาติเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ดูตัวนี้ ผักแห้ง ผักแห้งเขาก็จะเป็นพวก ใบกะหล่ำนะคะกะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็มีพวกเขาเรียกนะคะ ไอ้ ผักไอ้โหระพาค่ะ basil นะคะปนเข้าไปค่ะ งั้นเดี๋ยวต้องขอตัวจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวหิวข้าวมากค่ะ ขออนุญาตขอไปทานก่อนนะคะ ก็รีวิวคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอเพื่อนๆมีความสุขทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย